รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสร็จแล้ว นั่งใส่บ่าแปบไว้ก่อน วันนี้ครัวพ่อแนวๆครับ อยากนำเสนอเมนูผักแห่งฤดูกาลอีกหนึ่งเมนูนะครับ วันนี้ลุงเปิ้นเอาไอ้นี่มาฝากนะครับ สะเลียม สะเลียม เปิ้นเอาสะเลียมมาฝากเนาะ ของมัก สะเลียม นี่ก็เลยได้สะเลียมมาปุ๊บก็ของกู้กันเลยครับเนี่ย เมนูต้องทำครับ เมนูประจำฤดูกาลเนาะ ผักต้นฤดูกาล บ่าแปบครับ วันนี้เราจะมายำบ่าแปบครับ เอายำสูตรเมืองๆเลยเนาะ ยำเมืองๆนะครับ แคบหมูเมือง แคบหมูเมือง 20 บาท เนี่ยเมืองแต๊ๆเนี่ย คนเฒ่าคนถอด 20 บาท บ่าแปบกิโลหนึ่ง รอบนี้เฮากินกับสะเลียมลวกที่เปิ้นเอาฝากเนาะ เดี๋ยวฝากมาติดตามดูนะครับ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกให้ดู วันนี้เราจะตำน้ำพริกสดๆ มา เดี๋ยวมากินยำบ่าแปบด้วยกันนะครับ ตำแคบหมูไว้ก่อนนะ ตำแคบหมูพอแหลกนะครับ บ่ต้องละเอียดนะ ขอใส่ถุงเก็บไว้ แบ่งตำ ตำกำนักให้มันสะเด็นนะ เดี๋ยวตำแคบหมูก่อนนะครับ ตั้งน้ำร้อนไว้ ใส่เกลือไปตัวครับ เราก็ไปล้างบ่าแปบเรียบร้อยแล้ว ล้างบ่าแปบ พักเสด็จน้ำไว้ เราจะลวกบ่าแปบก่อน ลวกละไว้ให้มันเย็น ลวกบ่าแปบละไว้ให้มันเย็นเดียวเรา ตอนเรารอบ่าแปบเราก็ไปตำน้ำพริกกัน มันต้องเอาไป คั่วกำไปผัดในกระทะกำอยู่แล้วนะครับเอาลวกเอาแค่ สุกสัก 50% พอ นิ่ม เอาพอนิ่ม ได้แล้วนิ่ม นิ่มแล้วซอยง่าย ลวกแล้วก็เดี๋ยวเอาพักไว้ครับให้มันเย็น แล้วเดี๋ยวไป ทำขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวมาต่อน้ำพริก กระเทียม หอมแดงข่า พริกแห้ง กะปิปลาร้า ตำข่าก่อนนะครับ หลังจากเราลวกเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแผ่ไว้นะครับให้มันคลายความร้อนเนาะ แล้วก็ตำน้ำพริก น้ำพริกเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ จัดการกับแบบต่อ ซอยครับ ซอยบ่าแปบประมาณนี้นะครับ ซอยบ่าแปบก่อน เรียบร้อย ซอยบ่าแปบเรียบร้อยแล้ว ไป ทำกันครับ ตั้งกระทะเลยครับ เปิดไฟแรงไปเลย เผากระทะให้ร้อน กระทะร้อน ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันไปแล้วก็น้ำพริกแกงของเรา ตะกี้เปิดไฟแฮงไว้ พอกระทะร้อนแล้วก็เบาเป็นไฟอ่อนนะครับ เพราะพริกแกงนี่เราจะคั่วต้องใช้ไฟอ่อนนะครับ เบาเป็นไฟอ่อนเสร็จปุ๊บใส่น้ำมันเข้าไป มันลดอุณหภูมิของกระทะลงมา เพื่อน้ำมันมันร้อนไวขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อน พอผัดพริกแกงเริ่มหอมแล้ว เริ่มติดกระทะแล้ว แคบหมูที่เราตำไว้ ลงไปโซ้ด้วยกันครับ คั่วด้วยกัน เขาก็จะผัดต่อสักกำนะ ให้มันหอมฉุย ตอนนี้ละบ่ได้นะ ต้องเฝ้านะครับ ละนี่พริกจะไหม้ พริกแกงเราก็จะหอมนะครับ เริ่มติดกระทะแล้ว น้ำล้างครก เล็งพริกแกงไว้นิดหน่อยนะครับ บ่าแปบ คลุกเคล้าเข้ากันครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ปิดฝา รอให้เดือด รอให้ความร้อนทำงานนะครับ เอาอบพริกแกงไว้สักกำนะครับ อันนี้ เติมน้ำเพิ่มลงไป เอามอกลองแหล่งลองแหล่งนะครับ เราก็จะอบไว้ให้ผักมันนิ่มนะครับ เปื่อยนิ่มนะครับ เมนูนี้ผักมันต้องเปื่อยนิ่มนะ ประมาณนี้ เผื่อกันหน่อย เผื่อเดี๋ยวตักเสิร์ฟมันจะบ่มีน้ำเลยเนาะ มาใส่น้ำไปประมาณนี้เนาะ เพราะน้ำเป็นตัวนำความร้อน เติมความนัวไว้ นี่ก็รอให้ผักเปื่อยครับ